เมื่อมีความมืดก็ย่อมมีความสว่าง เมื่อมีหนทางย่อมมีจุดหมาย สวัสดีครับผมมหาเชฟแรงงานไทยในเกาหลีใต้สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้มหาเชฟสิมา เติมไฟเติมกำลังใจเติมแสงสว่าง ให้กับคนที่ท้อแท้หมดกำลังใจ ในช่วงที่ความคิดปกคลุมไปด้วยความมืดมิดคิดหยังก็บ่ออกไปครับพี่น้อง แบบนี้มันเป็นกันได้ทุกคนครับพี่น้องครับ เพิ่นว่าบางครั้งชีวิตคนเรามันก็ดูมืดมน จนเราต้องร้องหาความสว่างให้กับชีวิต เพราะบางครั้งมันก็คิดไม่ออก ความมืดภายนอกมันบ่เป็นสิ่งที่น่ากลัวเท่าใดดอกครับพี่น้อง แต่ว่าความมืดภายในนี่นะครับน่ากลัวยิ่งนักครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นต้องได้รับการแก้ไขต้องได้รับแสงสว่างครับ แสงไฟย่อมส่องแสงสว่างในที่มืดให้แสงสว่างในที่มืด ความรู้หรือสติปัญญาก็ต้องให้แสงสว่างในภายในครับพี่น้อง การดำเนินการชีวิตคือกันครับพี่น้องเนาะครับ ทุกคนนะครับเจอปัญหาชีวิตครับ ที่ถาโถมมาหลายๆคน แก้ปัญหาได้หลายๆคน แก้ปัญหาบ่ได้ก็มีครับพี่น้อง ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้มีทางออก แต่บางคนไม่แก้หนีปัญหาก็มีเยอะครับพี่น้องเนาะด่วนตัดสินใจคิดสั้นแล้วก็ถิ้มปัญหาไว้ให้คนอยู่เบื้องหลังแก้ไข ปัญหาไปก็มีหลายคนครับพี่น้อง ในเมื่อความมืดมิดมันถาโถมเข้ามาบ่มีทางแก้เฮาสิเฮ็ดจั่งใด บางคนก็บอกว่ามีปัญหานั้นถ้าแก้ไม่ได้ให้วางไว้ก่อนว่าซั่นครับ ให้เราไปทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายไปพบปะเพื่อนฝูงไปสอบถามคนที่รู้ แล้วค่อยกลับมาบางครั้งความมืดมิดมันก็ปิดบังเฮาไว้บ่ให้เฮาแก้ปัญหาได้ก็มีครับ เมื่อเฮาผ่อนคลายไปแล้วเฮากลับคืนมาแก้ปัญหาได้ก็มีครับพี่น้องบ่ต้องคิดหลาย เป็นทุกผู้ทุกคนคือกันครับแบบนี้เนาะก็เหมือนวันนี้ล่ะครับมหาเชฟรู้สึกว่ากลุ้มใจจริงๆก็เลยออกมาผ่อนคลายแต่ละมื้อแต่ละเว็นครับพี่น้องเนาะย้อนปัญหาเรื่องงานย้อนปัญหาเรื่องบ้านย้อนปัญหาเรื่องครอบครัวเฮ็ดให้เราคิดบ่ได้คิดบ่ตกเราก็มาผ่อนคลายครับชมบรรยากาศชมวิวธรรมชาติเพื่อเราสิได้คิดหยังออกได้เมื่อเรารู้สึกดีเราจะกลับไปสู้ใหม่เป็นกำลังใจให้ซุคนเด้อครับพี่น้องเพิ่นว่าแสงสว่างเพียงน้อยนิดอาจช่วยคนหลงทางในความมืดมิดได้ ถ้อยคำเพียงเล็กน้อยที่คอยให้กำลังใจก็อาจมีค่ามากมายสำหรับใครสักคนที่กำลังหมดแรงได้เช่นกัน